สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็พามาเลาะห้วยเลาะฮ่อง หม่องนี้นะเขาเจ้าเคยมาผ่าปลา ได้ปลา ปีก่อนนั้นได้ปลาหลายหลายค่ะ มีแต่ปลาเสื่อม ปลานาง ปลาแก้มแดงพุ้นน่ะ อันนี้คือสะพานบ่อเมือง ทางไปเมืองอากาศ ทางไปอากาศ เผอิญทางบ่อเมือง สะพานบ่อเมือง เผอิญสะพานบ่อเมือง อันนี้คือแก้มลิง แก้มลิง เอาน้ำไว้ใส่นาปัง แก้มลิง นี่ โอ้ รถขึ้นหลายแท้บัดนี้ รถเที่ยวขนาด เส้นนี้ เส้นลัด ลัดไปอากาศ เส้นทางลัด หม่องนี้ต้นตะเวนใหญ่นะ ลมพัดเย็นเย็น เป็นตานั่งเล่นอยู่ เพราะว่าลมเย็นเย็น อากาศร้อนนะคะมื้อนี้ แดด แดดออก แดดแฮงแฮง ไปถ่ายตลาดควายมาแล้วล่ะ ทีนี้ควายก็บ่ค่อยหลายหรอก เพิ่นยังบ่จักว่าเปิดนะ ที่จริงนะตลาดก็มีคู่มื้ออยู่ แต่หากบ่ได้เปิด มันมีอันนี้แหละ โควิด โควิดนี่แหละ มันเป็นที่สะดุดโควิด โควิดนี่แหละ เจอกันบ่ได้ โอ้ย ลมพัดเย็นนะ ลมพัดวีวี น้ำมาปลา น้ำมาปลาเยอะ น้ำไหลหมด มดกินปลา น้ำมาปลากินมด น้ำไหลหมด มดกินปลา เนี่ยลมพัดเย็น ปีเมื่อกี้นี่หาบ่หลายปานใด เพราะว่าน้ำแก่งบ่ขึ้น ถ้าปีใดน้ำแก่งขึ้นนี่ ปลามันจะหลายแล้วมันมาแต่ที่อื่นเลย มันก็มารวมกัน มารวมตัวกันอยู่นี่ เวลามันแห้งมันก็มีปลา ปีเมื่อกี้นี่บ่มีน้ำแก่ง บ่มีอันปลา ผ่าปลาก็บ่ได้หลาย ปีก่อนที่มาถ่ายนะ แต่ปลา โอ้ย เขาเจ้าตึกขึ้นมาหั่น กระดุงนะ ลางคนน่ะหมานหมาน ได้อันหลายเติบ ได้หลายหลาย ปีนี้บ่ปานใดพุ้นนะ พอดีบ่ได้ว่างมื้อน่ะ บ่ได้มาถ่าย ก็เลยบ่เห็นปีนี้ ถ่ายแต่หนองทอย หนองทอยน่ะ ถ่ายอยู่ แต่กะผู้ใดผู้บ่ได้คือกัน หนองทอยก็ดี ต้องกักไว้ปีหนึ่งเนาะ ปีต่อมาจั่งผ่า มันจั่งได้ปลาใหญ่ อันนี้ปลาบ่ค่อยใหญ่ ได้ปลาตัวน้อย ผู้หนึ่งค่ะโชคดีขนาด ลาวหว่านแหขึ้นมาหั่นได้ 5 กิโล โตสองโต แหบาทเดียวนั้น ได้ปลาห้าโต ปลานี้สองโตนั้นโตละ 5 โล ลาวพอได้คืนได้แล้ว ปากแหละ 200 เนาะ แหใหญ่ แห 11 ศอก ได้ปลา บัดนี้บัตรละ 200 ได้คืนเลยลาว เอาแล้วขึ้น มาหยังอะนะ ลมพัดฟองน้ำเนาะ นึกว่าปลาบอน แม่นบ่ มองนะ นี่ ลมพัดเย็นเย็น เย็นเย็น โอ้ นกก็มาเซาคือกัน หม่องใดมันเย็นก็เซาเนาะ อากาศเย็นสดชื่นสบายก็เซา หม่องใดมันเย็นก็ไปหาคนคือกัน หม่องใดเย็นก็ชอบอยู่ หม่องใดฮ้อนก็หนี หม่องใดเย็นก็อยู่ โอ้ย คักเด้ ลมเย็น ถ้ามีต้นไม้สองต้นแขวนเปลแต่สิคัก เย็นเย็น อันนี้ฮ่มตะเว็นเนาะ ฮ่มตะเว็นพุ้นล่ะ ต้นสามสา ฮ่มตะเว็น มันบังตะเว็นแล้วมันฮ่มเนาะ เย็นสดชื่น รื่นรมย์ อารมณ์ถวิล เพิ่มพลังวังชาเป็นอาจิณ ไม่สูญสิ้นอุปถัมภ์น้ำมะคา แก้มลิงสะพาน เอาไปหยัง ขว้างแหบ่ ลงทางไหนซั่น คือบ่ลงนี้ เพิ่นมาหาขว้างแห มาเบิ่งกันเอาไปติ โอ้ ทงหั่น ไปขว้างแหแล้วกะ บางคนก็เห็นเห็ดผึ้งทามพร้อมเลย บางคนก็เห็นหน่อไม้นะ ขว้างแหนะ น้ำไตนี่นะ กอหน่อไม้พอดี รถก็หลาย เที่ยวขนาดเลย นี่ต้นตะเวน ต้นตะเวน ต้นสามสา มันก็จะทำให้ร่มรื่นเย็นสบาย ต้นนี่แหละต้นใหญ่ ใหญ่มากเลย ใหญ่ใหญ่ ฮ่มป่านาง คักขนาดเลย บ่มีแดด เย็นเย็นอยู่นี่ก็ดี ป่าหน่อไม้ หาหน่อไม้แล้วก็ตึกสะดุ้ง หาขว้างแหพร้อมแล้ว ผู้เขาเจ้าอันหากินหมานเนาะ หาหน่อไม้ ตึกสะดุ้ง หาเห็ด เห็ดก็เห็ดเผิ้งทาม อีกจักหน่อยฝนตกจักหน่อยก็อีกหน่อยก็เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดดิน เห็ดไข่ เห็ดไข่ออกแล้ว เห็ดละโงกก็ออกแล้ว อันนี้ก็จะให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ สวัสดีจ้า